เป็นนั้นว่าวันนี้ก็ขอนำนิวรณห้าประการในมหาสติปัฏานาสูตรมาแนะนำท่านก็ขอท่านหลายได้โปรดรับทราบไปดีวา่านี่เป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่ว่าผมเป็นภาษาสดาเสเอง ด้านเพื่อป้องกันกันที่จะคิดว่าผมเป็นศาสสนดาเสเองก็ขอ,อนำพระบาลีขึ้นต้นโดยย่อพอเป็นนิทัศนะมากล่าวให้ท่านฟังที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสท่านตรัสว่ากระทันจะพิกเวพิขุทมเมสุธรรมานุปัสสีวิหารติเป็นตน้นความในข้อนี้มีว่าดูก่อนพิสุทั้งหลาย ก็อย่างไรพิสุย่อมพิจารณาหินธรรมในธรรมอยู่เนืองๆอยู่ก็ดูก่อนพิสุทั้งหลายพิสุในธรรมวินัยนี้ย่อมพิจารณาหินธรรมในธรรมคือนิวรห้าก็ดูก่อนพิสุทั้งหลายก็อย่างไรพิสุย่อมพิจารณาหินธรรมในธรรมคือนิวรห้า ดูก่อนพิสุทธทั้งหลายพิสุในพระธรรมวินัยนี้เมื่อกามฉชันทะความพอใจในกามารมณ์มีภายในจิตก็ย่อมรู้ชัดว่ากามฉชันทะมีภายในจิตของเราเมื่อกามฉชันทะไม่มีภายในจิตก็ย่อมรู้ชัดว่ากามฉชันทะไม่มีภายในจิตของเราเ อันหนึง่งความที่กรรมฉันทะอันยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้นอันหนึง่งกรรมฉันทะที่เกิดขึ้นแล้วอ่หนึง่งกรรมฉันทะที่เกิดขึ้นแล้วเสียได้ด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้นมันน่าจะธรระละจะตกธรรละแล้วเนี่ย <c oughs> ย่อมรู้ด้วยประการนั้นด้วยอันหนึ่งกามาชันทะที่อันตนละเสียแล้วไม่เกิดขึ้นด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้นอันหนึ่งพยาบาทความคิดแช่งสัตว์ให้พินาศมีณในจิตย่อมรู้ชัดว่าพยาบาทมีอยู่ในจิตของเรา หรือเมื่อพยาบาทไม่มีภายในจิตก็ย่อมรู้ชัดว่าพยาบาทไม่มีในจิตของเราอันหนึ่งความที่พยาบาทอันยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นด้ยประการใดย่อมรู้รด้วยประการนั้นอันหนึ่งความพยาบาทที่เกิดขึ้นแล้วที่เกิดขึ้นแล้วเสียได้ด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้น อันหนึ่งความที่บาตรอันตนละแล้วไม่เกิดขึ้นด้วยประการใดย่อมรูดร้ด้วยประการนั้นอันหนึ่งทีนมิทะความคลานงความคลางกายและง่วงเหงาทีนมิทะความคลานงกายนี้หมายถึงความขี้เกียจด้วยความง่วงม่ง,งอ่วงความง่วงเหงามีในจิตย่อมรู้ชัดว่าทีนมิทะมีอยู่ในจิตของเรา หรือว่าทีนมิธะไม่มีภายในจิตก็ย่อมรู้ชิดชัดว่าทีนมิธะไม่มีภายในจิตของเราอันหนึ่งความที่ทีนมิธะอันยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้นอันหนึ่งความละทีนมิธะที่เกิดขึ้นแล้วเสียได้ด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้นอันหนึ่งความละทีนมิธะที่เกิดขึ้นแล้วเสียได้ด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้น อันหนึ่งความดีถีนมิทะอันตนละสิ้นแล้วไม่เกิดขึ้นนประการใดย่อมรู้นประการนั้นอันหนึ่งอุทะจะความฟุ้งซ่านและรำคานใจมีณนในจิตย่อมรู้ชัดว่าอุทะจะกุโคจะมีอยู่ในจิตของเราย่อมพิจรารณาเห็นธรรมดาขอโทษหรือว่าเมื่ออุทะจะไม่มีหน้าในจิต ก็ย่อมรู้ชัดว่าอุทจักะไม่มีในจิตของเราอันหนึ่งความนี้อุทจจะจะอันจะเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้นอันหนึ่งการละอุทจจะที่จะเกิดขึ้นแล้วเสียได้โดยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้นอันหนึ่งความนี้อุทจจะจะเกิดขึ้นเกิดขึ้นอันตนละได้แล้วไม่เกิดขึ้นต่อไปอีก้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้น อันหนึ่งวิจิกิชา้าความเครื่อบแคลงสงสัยภายในจิตย่อมรู้ชัดว่าวิจิกิจชามีอยู่ในจิตของเราหรือเมื่อวิจิกิชา้าไม่มีภายในจิตก็ย่อมรู้ชัดว่าวิจิกิชา้าไม่มีภายในจิตของเราอันหนึ่งความที่มีจิตกิจฉชา้าอันยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นโดยการใด ก็ย่อมรู้ด้วยประการนั้นอันหนึ่งความที่วิจิกิช้าเกิดขึ้นแล้วใช้ด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้นอันหนึ่งความที่วิจิกิช้าตนละแล้วใช้ด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้นดังนี้พิสุย่อมพิจินาเห็นธรรมในธรรมเป็นภายในบ้างย่อมพิจรณาเห็นธรรมในธรรมเป็นภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมเป็นทั้งภายในภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นภายในบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมขึ้นความเสื่อมไปภายในบ้างในธรรมบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในธรรมบ้างก็หรือสติธรรมมีอยู่เข้าไปตั้งไว้เฉพาะหน้าแก่เธอ แต่เพียงสัตธว่าเป็นที่รู้แต่เพียงสัต่ว่าเป็นที่อาศัยเลึกย่ยอมไม่ติดอยู่ด้วยย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วยดูก่อนพิสุทั้งหลายพิสุย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมคือนวิวรณ์ห้าอย่างนี้นี่เนื้อของพระบาล,ลีที่องค์สมเด็จพระจินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้นานำมาสอน ในตอนต้นเป็นสมถะภาวนาในตอนหลังเป็นวิปัสนาภาวนาตอนนี้ก็มาคุยกันคุยกันถึงเรื่องที่พระพุทธเจา้าทรงตรัสว่าน,นิวรณ์ห้ารายการนัก็มีอยู่หนึ่งกามฉชันทะความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสนิ่มนวลคือสัมผัสที่เรามีความต้องการ นึ่อย่างหนึง่งสองโทสะและพยาบาทคือการคิดประทุษร้ายบุคคลอื่นอย่างหนึง่งสามีนมิทะความโง่เหงาเหานอนอย่างหนึง่งสี่อุตจกักโกุกุกจักความพุ่งสั้นลำคาญอย่างหนึง่งห้าวิจิกิจฉาความสงสัยในคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างหนึง่ง นี่รวมแล้วก็มีอยู่ห้าอย่างนี้ถ้าเราจะพิจารณาตามคําแนะนําขององค์สมเด็จตัสมาสัมพุทธเจ้าตอนนี้ถ้ายึดจิตจิตานุปัสสนามหาตฏิปฐานเปนศูนย์ท่านบอกว่าจิตเรามีความรู้สึกว่านิวนรห้าประการคือกามฉชันทะปพยาบาทอุทจะกโกจะทินมิทะวิจิกิจฉา มันเกิดขึ้นในจิตของเราเราก็รู้ว่าอาการทั้งหลายเหล่านี้มันเกิดขึ้นในจิตของเราหรือว่า mm hmm. สิ่งทั้งห้าประการนี้มันไม่เกิดในจิตของเราเราก็รู้ว่ามันไม่เกิดในจิตของเราล้วสิ่งทั้งห้าประการที่มันเกิดขึ้นแล้วเราละไปได้ด้วยอาการอย่างไรเราก็มีอารมณ์รู้อยู่ว่าเราละไปได้ด้วยอาการอย่างไร นี่คิว่าเอาจิตเข้าไปรู้ไว้เป็นด้านสมถาภาวนาเท่านี้เข้าใจแล้วหรืดียงถ้าเป็นผมฟังเองผมก็ไม่เข้าใจจะได้ว่าผู้ท่านรับฟังผู้ท่านเข้าใจหรือเปล่าผมก็เข้าใจว่าท่านยังไม่เข้าใจ หรือว่าบางท่านที่ศึกษามาแล้วอาจจะเข้าใจดีสําหรับพระเก่าและนักปฏิบัติเก่าสําหรับนักปฏิบัติใหม่อาจจะยังไม่เข้าใจก็เลยถือมมเมว่าท่านยังไม่เข้าใจไว้ก่อนขอแนะนําตามคําสอนขององค์สมเด็จโตสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าการมาฉันทะมันเกิดขึ้นในจิตของเราอารมณ์รัก รักรูปสวยจะเป็นรูปคนรูปสัตว์รูปวัตถุก,ก็ช่างเหมือนกันหมดอย่าไปมุ่งเอาแต่เฉพาะคนอย่างเดียวขึ้นชื่อว่ารูปสวยไม่ว่ารูปอะไรทั้งหมดเป็นรูปเหมือนกันถ้าเราพอใจในรูปสวยคิดว่ามันจะสวยทรงตัวนี่เป็นกิเลสเสียงเพราะ เสียงคนเดียเสียงสัตว์เสียงเสดสีดีเปล่าคนดนตรีเสียงของสีกันเสียงไม้กระทบกันเสียงโลหะกระทบกันถ้าติดใจในเสียงนั้นเป็นกิเลสเป็นกรรมไฉันทะกลิ่นหอมจะเป็นกลิ่นอะไรก็ช่างถ้าใจยังติดอยู่ในกลิ่นหอมยังจัดว่าเป็นกิเลสรสอร่อยถ้าเราติดในรสก็เป็นกิเลส อาการสัมผัสทางกายถ้าพอใจในการสัมผัสมันก็เป็นกิเลสเนี่ยอาการห้าอย่างนี้ไม่เกิดขึ้นในจิตของเราหรือเปล่าท่านให้พิจารณาว่าเสมอจิตตานุปัสสนามหาสติปัฏฐานนี่เป็นตัวยืนถ้าเราจะเดินเป็นกรรมฐานที่อาการจิตตานุปัสสนามหาสติปัฏฐานเสร็จแล้วแล้วก็เสร็จ ท่านบอกว่ามหาสติประทานให้เอาสติเข้าไปคุมจิตไว้เสมอนี่สมมติว่าถ้าการมฉันทาประเภทนี้ไม่เกิดขึ้นเราจะหักล้างมันเวลาที่มันไม่เกิดขึ้นมีอารมณ์โปรง่งเราก็รู้ไอ้ตัวนี้ไม่ต้องคุณละเอาว่าถ้าไม่เกิดขึ้นแล้วเราจะหักล้างมันด้วยวิธีไหน วิธีที่จะหักล้างกรรมชันทะนั่นก็คือต้องใช้อาสุป,ปรกรรมฐานเพราะไม่ต้องสินะในมหาปฏิปฐานาสูตรก็มีปฏิโกเิสัญญาอาการสามิบสองที่เราฟังกันมาแล้วว่าร่างกายของคนและสัตว์มันมีสภาวะสุขโรคแบ่งส่วนออกไปอาการสามิบสองเต็มไปด้วยความสุกโรโศครกรคแลอกาคนแล้วกัน โอจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำน้องสะเลน้ำลายอันนี้มันสะอาดและมันสกปรกหรือว่าธาตุบับเอาจิตถอยลงไปหาตัวตนธาตุสีที่ประคุมกันเข้ามาร่างกายมันเป็นของสะอาดและสกปรกนี่เราศึกษากันมาแล้วมันเป็นของสกปรกหรือว่านาวสีต้องน้อมเข้าไปนอนอีก นาวาสีนั่นก็คือหมายความว่าคนที่ตายแล้ววันหนึ่งสองวันสาวันหา้นวนหาว,วันสิบวันก็ว่าเลยไปมันขึ้นเน่าเอืดพองจนกระทั่งํำเหลืองไหลแล้วก็ร่างกายโทรมลงมาเหลือแต่กระดูกเป็นต้นอาการทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องของร่างกายที่เราคอใจมันเป็นขออน่ารักหรือว่าน่าเกลียด มีการศึกษาในเรื่องนิวร์ต้องถอยหลังไปอาการตัวนี้คือว่านวสีก็ดีธาสีก็ดีปริโกรลบักก็ดีทั้งสามรายการนี้เป็นเครื่องหักล้างกามฉันทะเราพิจารณาว่าสิ่งที่เราต้องการว่ามันสวยสดงามในความจริงมันสกปรกเหลือแสนมันมีสภาพมันก็ถูงอุจาระ เคื่อนที่ได้ให้พิจารณาแบบนี้นะจะมานั่งว่าการละเอียดจี้กันทุกจุดแต่มันก็ไม่ไหวถอยหลังไปดูตัวเดิมถ้าเราพิจารณาอย่างนี้ว่าเสมอไในจิตเปสมาธิจิตทรงตัวจริงๆอารมณ์จิตก็จะรู้สึกว่าร่างกายของคนและสัตว์ที่เราหลงรักนั้นมันเป็นของสุปรกอารมณ์เบื่อที่เรียกกันว่านิพิทาย,ยานมันก็จะปรากฏ ถ้าอารมณ์ทรงตัวจิตวางเฉยในความพอใจในความรักระหว่างเพศมันก็จะปรากฏที่เรียกว่าสังขารุเปเกขาญยานันหรือว่าถ้าด้านว่าด้านสมถา,าก็เรียกว่าตัวสมาธิทรงตัวอุเบกคาในสมาธิเกิดขึ้นอารมณ์เกลียดอารมณ์รังเกียดร่างกายเป็นเอกราตารมณ์เป็นอารมณ์ทรงตัว และความวางเฉยดิที่าร่างกายของคนและสัตว์เป็นของน่าเกลียดเป็นที่ไม่พอใจใจเรามีความสบายไม่หลงไหลไปฝันในร่างกายมันก็ปรากฏอย่างนี้เรียกว่าเบคาลมในด้านสมถะภาวนาเป็นนั้นว่าถ้ารมอย่างนี้เกิดขึ้นจิตเราก็รู้ว่านี่เราสามารถตัดนิวรณ์ได้ด้วยข้อาสสยหนึ่ง ปริกูระบับพิจารณา,าการสามพิบสองสองธาตุบับพิจารณาด้วยหน้าทของธาตุสี่สามนวสีระบับพิจารณาด้วยเมื่อมีสภาพร่างกายเหมือนกัสสบตาศพตอนนี้ถ้าหากว่าสําหรับนิวร์ตัวที่สองความโกรธความเจบ็บัตดไม่เกิดขึ้นกับจิตหรือเปล่าถ้าเกิดขึ้นจิตเราก็รู้อยู่ว่าเกิดขึ้นต้องเอาสติเข้าไปคุมไว้เสมอ นี่ได้รู้มันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องหาทางหักลรางให้มันพินาศไปวิธีหกักระงความโกรธด้วยความพยาบาทนี่ความจริงอยู่ทางท้ายนะแต่ผมว่ามาใช่ก่อนเอามาใช้แตนน่ตอนนี้ตอนนี้ท่านบอกให้รู้อยู่แต่ผมคิดว่ารู้อยู่แล้วก็ทําลายเสียเลยถ้าไม่เกิดน่นแล้วก็ใช้พรมีหารสี่ซึ่มีอารมณ์ตรงกันข้าม ความโกรธความเย้าเยบาทเป็นอารมณ์แห่งความโหดร้ายแต่ว่าพรมีหารสี่เป็นอารมณ์แห่งความรักสงสารซึ่งมีอาการต่างกันโดยที่เรามีความรู้สึกอยู่เสมอว่าคนทุกคนในโลกที่เกิดมานี้ไม่มีใครต้องการศัตรูคนทุกคนต้องการความเป็นมิตร ใน้ิตทุกอย่างที่ทําไปก็ทําไปว่าคิดว่ามันดีแต่ถ้าว่าที่เกิดไม่ถูกใจเราขึ้นมาเป็นที่ไม่ชอบใจเราทั้งการกระทําของเขาก็ดีการพูดก็ดีนั่นก็เป็นเพราะว่าการรู้เท่าไม่ถึงการหรือว่าการหลงผิดของเขาเราจะทํายังไงกับเขาเมื่อเขาทาอย่างนั้นจิตเราก็ให้อภัยเป็นอภัยทานเสีย โดยมีความรู้สึกว่านี่เขาหลงผิดไปในเนื้อแท้จริงๆเขาไม่มีความต้องการอย่างนั้นนี่สําหรับในมหาปฏิปทานได้ใช้พรมิหารสี่คือเมตตากรุณาสมนการเป็นเครื่องหักล้างอารมณ์ความโกรธและความเสียาบาดความจริงอารมณ์อย่างนี้ควรจะมีประจําจิตกันตั้งแต่ลืมตาขึ้นมามีความรู้สึกนอนต่นกันแล้ว พิจารณาว่าร่างกายของคนและสัตว์สุขปบรกเราจะให้อภัยายกับบคุคคลผู้กระทำความผิดโดยมีความเข้าใจผิดคิดว่า,าการอย่างนั้นมันเป็นของดีจัดเป็นอภัยทานอย่างนี้เมื่อจิตเราทรงได้การอย่างนี้ก็ชื่อว่าเราหักร้างความโกรธความเจ็บบาดได้ แล้วจิตเราก็รู้ว่านี่เราหักล้างในความกรธวความสบบาสพยาาบาทฉันได้โดยการของพมีหารสี่ก็จําไว้ด้จิตใจของเราแค่ทรงพมีหารสี่เป็นปกตินี่มาความง่วงเหงาห้องนอนผีนิมิถะจิตคลายกายคลายกบไม้กายขี้เกียจไอตัวง่วงขึ้นมาเนี่ยมันขี้เกียจเมื่อความง่วงเหงาห้องนอนเกิดขึ้นเรารู้ชัดว่านี่ความง่วงมันเกิดขึ้นแล้ว การความง่วงมันเกิดขึ้นเราก็รู้อยู่เราจะบอกว่าถ้าไม่ง่วงเหงาเ้อานอนเกิดขึ้นเราก็รู้อยู่ในเมื่อความง่วงเกิดขึ้นแล้วเราหักล้างทําลายไปด้วยาการอย่างไรเรารู้อาการอย่างนั้นตอนนี้เราก็ต้องมาใช้าการหักล้างพระพุทธเจ้าทรงเคยแนะนําพระมุคลลาในขณะที่ไปเจริญสมณธรรมอยู่ในป่าในเขา ตอนนั้นเกิดความวง่วงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จไปแนะนำว่าโมคลานะถ้าความง่วงมันเกิดขึ้นเธอจงลืมตาให้กวา้างเอามือขยี้ตาบ้างเงั้นดูดาวเสบ้างเอาน้ำล้างหน้าเสบ้างลุกขึ้นเดินเสบ้างมันจะได้คลายความวง่วงแต่อาการง่วงกับการเพลียต้องระวังให้ดี บางทีตอนกลางวันเรามีงานหนักไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนร่างกายมันเพลียต้องการพักผ่อนเราอาจจะเข้าใจว่าความง่วงก็ใดต้องระวังนนครับดังนั้นในเวลาหัวค่ำก็ไม่ควรจะใช้ความพยายามให้มากนักควบคุมกำลังใจพอสมควรก็นอนพักผ่อน ตื่นขึ้นตอนดึกจิตใจเราสบายร่างกายมีร่างกายมีกําลังดีหายใการเทียก็เร่งรัดปฏิบัติความดีก็ที่สี่อง,งสมเด็จพระจิเนสีกลาในอุทจ,จักกุกุจักอารมณ์ที่มีการฟุ้งซ่านและลำคาญอารมณ์ฟุ้งซ่านและลำคาญน,นี่นี่เวลานี้เราศึกษาในมหาปฏิบัติฐานนสูตรจิตเรารู้อยู่ว่าเวลานี้มันฟุ้งเหล,ลือเกิน ควบคุมกำลังใจไม่อยู่องค์สมเด็จพระบรมครูบอกให้หันเข้าไปใช้อนาปานุสติรือว่าอนาปานุสติมหาสระฐานการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใจออกตอนนี้ไม่ต้องภาวน,นาหรือไม่ต้องพิจรารณาถ้าไปภาวน,นาและพิจรารณาเข้ามันจะฟ้งใหญ่ ก็เลยไม่ต้องภาวนาและไม่ต้องพิจารณาเอาแต่เพียงว่าเรากําหนดรู้เอาเอากันแต่เพียงว่ากําหนดรู้ลมหายใจเข้าใจออกเวลานี้ให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าเอาไม่แค่ลมหายใจให้จิตทันอยู่เฉพาะลมหายใจเวลาให้ใจออกก็รู้อยู่ให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ แต่การทําอย่างนี้อย่าทาให้มากนะักทําระยะเวลาสั้นๆสองน,นาทีสามนาทีห้านาทีสิบนาทีเป็นอย่างมากเห็นว่าถ้ามันจะสั้นจริงๆแล้วก็เลิกมันซะเลยถ้าทนไม่ไหวจริงๆเลิกเ็ตามธรรมดาจิตเราจะเป็นนั่งนั่งบังคับให้มันทรงตัวจริงๆไม่ได้แต่ว่ามันมีสภาพท่องเที่ยวมานาน แล้ก็เวลาทำก็ไม่ควรจะตั้งเวลาแน่นอนเวลาไหนสบายนั่งท่านไหนยืนท่านไหนนอนท่านไหนเดินอยู่ใช้ได้หมดไม่ต้องไปนั่งขัดสมาธิให้มันเป่งที่อย่างเดียวนีวิจิกิชาข้อสุดท้ายความสงสัยในคําสั่งและคาสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าตอนนี้น่าจะสงสัยมากที่สุดก็คือร่างกายสกปรดก เราก็ไปดูดิคนที่เรารักที่เราเห็นม่าสวยรูปสวยนักเสียงเพราะนักกลิ่นหอมนักอะไรเนี่ยไปดูจริงๆใกล้ๆเวลาที่เขาถ่ายอุจาระปัสสาวะออกมาแล้วไปดูที่ว่าอุจาระปัสสาวะของแกมันสะอาดหรือสกปรกอุจาระเป็นอาหารที่กินเข้าไปปัสสาวะเป็นน้ําที่ดื่มเข้าไป เวลาที่แกถ่ายเข้าไแเรามากินเรามาดื่มได้ไหมแกจะง่ายๆแค่นี้ไม่ต้องว่าแกันละเอียดน,นั่งนึกกับวันร่างกายทางร่างกายมันมีอะไรบ้างหันไปดูปริกูลระบบแล้วหันไปดูธาตุสีแล้วก็หันไปดูนวสีก้าวว่าเ้องกล่าวว่ายังไง ว่าแสภาพที่พระพุทธเจาาา้ากล่าวว่าสกปรกน้ำมันสกปรกจริงไหมตอนนี้ต่อมาก็มาในตอนท้ายท่านบอกว่าจงอย่ายึดถือร่างกายคือว่าธรรมอารมอารมณ์ที่เป็นธรรมส่วนนี้ไม่ใช่กายคือการมฉชันทะพยายามบาทอุตจัะอุตจัระอะไรกัแล้วก็วิจิกิจฉาความสงสัยคือว่าความง่วงเหงาห้นอน ทั้งหมดนี้ท่านบอกว่าจองอย่ายึดถือมันเลยอย่าถือมันไว้อย่าให้มันมีอยู่ในใจเพราะว่าถ้ามันมีอยู่มันก็สร้างแต่ความร้อนรอนไม่มีความสุขอย่ายึดถือมันเป็นอารมณ์ขึ้นชื่อว่ารูปสวยเสียงเพราะทิ้งไปจากอารมณ์ของจิตเพราะร่างกายนี้มันไม่มีอะไรเป็นเราถึงเรามันมีไม่มีสภาพของตัวมันเต็ไมไปด้วยความสกปรก อารมณ์แห่งความโกรธความพยาบาทก็จงทิ้งไปเสียเนี่ยความพุ่งสานจึงควบคุมกําลังใจให้ทรงตัวขึ้นชื่อว่าความสงสัยในสภาวะที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าร่างกายและโลกนี้เป็นอนิจังทุกอย่างของโลกมันไม่เที่ยงสภาวะของโลกมันเป็นทุกขงังมันเป็นทุกข์มันก็สลายตัวไปในที่สุด ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีการทรงตัวและเรายังยะถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราอยู่เพื่อประโยชน์อะไรองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสว่าเมื่อเห็นแล้วก็สักต่ว่าเห็นจงอย่าเข้าใจว่ามันเป็นเราเป็นของเราจงคิดไว้แต่เพียงว่าไอ้เจ้าร่างกายเราร่างกายเขาที่เป็นอารมณ์สร้างในวอนนี มันก็สักแต่ว่าเป็นที่อาศัยของจิตเท่านั้นมันเป็นสภาวะเต็มไปด้วยความสุขปรกมันเป็นสภาวะเป็นปัจจัยที่สร้างอารมณ์ให้เกิดความรักผิดจิตมันเป็นสภาวะที่สร้างอารมณ์ให้เกิดความโกรธความเยบอาดเป็นปัจจัยของความชั่วเราจะไม่ยอมรับนับถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราต่อไป เราไม่ยอมยึดถือในร่างกายด้วยแล้วก็ไม่ยอมยึดถือในวัตถุทุกอย่างในโลกว่าเป็นเราเป็นของเราถือว่าตายแล้วก็ไปไม่ได้เกาะมันไว้ใจก็เป็นทุกข์อารมณ์ของเราจะเป็นสุขได้เพร่ะหนึ่งเราไม่ติดในร่างกายและเราก็ไม่ติดในวัตถุทั้งหลายอารมณ์ใจทังเราก็จะเข้าถึงที่สุดของความทุกข์คือพระนิพพาน อาระบดาพโยคาวาจรทุกท่านการเวลาที่จะแนะนํากันวันนี้รีบพูดไปหน่อยเพราะว่าเรื่องยาวขอทุกท่านจงทรงอารมณ์พิจารณาตามที่แนะนํามาแล้วนี้และก็ทบทวนมาตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงบทนี้เพื่อจิตบริสุทธิ์ของท่านจึงกว่าจะถึงเวลาอันสมควรที่หันเทียนที่จะเห็นว่ามันจะสมควรของท่าน จะเลิกมื่อไก็เลิกได้ตามอัธยาศัยเวลาปฏิบัติจะนั่งกันดอยจะจยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้จะนั่งท่านนคัสมาทิพพเทียบนั่งเก้าอี้ห้อยขาได้ทุกอย่างทางกายให้มันดีเขาไว้จะไปฝืนมันใจจะได้มีความสะดวกเราสมบัติวันนี้ก็ขอ,อยุติคำแนะนำไว้แต่เพียงเท่านี้